ภาคตะวันออกเราก็ จะมีงานหลักๆนะครับอยู่ก็เป็นเนืองอยู่แล้ว อย่างเช่นกุมภาพันธ์มันก็จะมีงานประจำอยู่ของมันณเวลานี้เดือนมีนานะฮะ เป็นการก่อเกิดของ สายมอเตอร์ไซค์ของเพื่อนเราที่บ้านฉาง มีหลายกลุ่มนะครับ มีกลุ่มฟรีเบิร์ด กลุ่มอ่า ของพี่ อีกหลายๆกลุ่มนะที่บ้านฉางที่จะก่อเกิดงาน นะครับโดยเฉพาะกลุ่มพี่พิทักษ์ แล้วก็กลุ่มของ บ้านฉางนะครับ เรื่องราวของการก่อเกิดกิจกรรมณบ้านฉางนะครับในวันที่สี่ นะในวันที่สี่และก็วันที่ห้า เป็นการสร้างงานนะผมว่าเป็นการสร้างงานของของคนมอเตอร์ไซค์ที่อยากจะ นำความสุขนะครับนำความชุ่มชื้นในสังคมเขา ในเรื่องของวันเปอร์เซ็นต์ไปให้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้รับทราบว่าการโยกย้ายเงินสัมผัสหรือการโยกย้ายกิจกรรมต่างๆของคนมอเตอร์ไซค์เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ ที่ secret มาก มันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์นะ พวกคนมอเตอร์ไซค์เขาก็จะไปช่วยกิจกรรมกันทุกพื้นที่ โดยเฉพาะปีนี้นะครับบ้านฉางผมว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่จะมีกิจกรรมแบบนี้เกิดขึ้นในบ้านฉางในวันที่สี่ที่ห้า ก็อยากเชิญเพื่อนๆไรเดอร์นะ ที่คิดว่าภาคตะวันออกเป็นสหายแล้วก็เพื่อนๆของเราที่อยู่ในละแวกรัศมีสามร้อยโลห้าร้อยโล ผมว่าเสียบกุญแจมาถึงกันได้ นะครับในช่วงวันที่สี่ที่ห้า นะครับก็เชิญด้วยครับบ้านฉาง Bike Week นะฮะ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ ที่ผมก็อยากสัมผัสนะ แล้วมันเป็นกลิ่นอายที่มันอยู่ใกล้สนามบินมันอยู่ใกล้ทะเลนะหาดพารา แล้วมันมี beach รองรับเพื่อนๆมันมี ความศิวิไล ของทะเลแล้วก็สายลมนะเราไปเสกกันว่าความเป็นบ้านฉางกับความเป็น เมืองต้นของรุทต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ฐานทัพก็ดีสนามบินก็ดี อู่ตะเภาหรืออะไรก็แล้วแต่ในยุคอดีตนะครับ วันนี้เราย้อนกลับไปดูว่า อ่าวหาดพาราหรือปลาพยูนหรืออะไรก็แล้วแต่ในในวิถีของคนบ้านฉาง ผมว่าน่ารักมากแล้วก็ ความรุ่งโรจน์ของบ้านฉางผมคิดว่ามันใช้ได้อยู่แล้วกับคนน้ำเค็มนะ แล้วก็อยากให้ทุกพวกเรา คนมอเตอร์ไซค์นะครับมาสัมผัสกันนะครับที่ งานบ้านฉาง Bike Week นะครับในวันที่สี่ที่ห้านะครับมีนาคมครับ Welcome on ขอบคุณมากครับ